สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะมาพบกันนะคะ เป็นคลิป random ในหัวข้อคำทำนาย ความรักครั้งใหม่ของคุณหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะ เป็นคลิป random คำทำนายโดยทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นคำทำนายจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ความรักครั้งใหม่ของคุณหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ เรามาเช็คพลังงานความรักของคุณในอดีตที่ผ่านมาเนาะ ความรักในอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นเช่นไรเนาะ ความรักที่ผ่านมาในอดีตของคุณนะคะ เป็นแล้วเป็นคนที่เป็นคู่ที่อาจจะคบกันมานานนะคะ เป็นคบเป็นคู่ที่คบกันมานาน เป็นคู่ที่ดูใจกันมาค่อนข้างยาวนานนะ คุณเป็นคนที่รักใครและรักจริง และเป็นคนที่มีความอดทน เป็นคนที่รอคอยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วความรักที่คุณอดทนรอคอยของรอคอยนะ หรือเป็นความรักที่คุณทนุถนอมดูแลนะ จนเติบโตมาอย่างสวยงาม สุดท้ายแล้วมันกลับพังลงไม่เป็นท่านะ หรือมีการจบสิ้นลง อย่างที่คุณเองก็ไม่คาดคิด อย่างที่คุณเองก็ไม่คิดว่ามันจะจบลงแบบนี้นะ อุตส่าห์คบกันมาตั้งนาน ดูใจกันมาตั้งนานนะ สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่ามันเป็นรักสลายกลายกลายเป็นเถ้าธุลีไปนะ เหมือนเป็นการจบแล้วก็มีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะ พอมันจบแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ มันก็ยังเป็นความรักที่มันก็ยังมีปัญหากันอยู่ นะคะ ยังเป็นความรักที่มันยังยังมีปัญหายังมียังมีความไม่เข้าใจกันนะ หรืออาจจะมีใครบางใครคนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะไม่ได้ซื่อสัตย์หรือไม่ได้มีความจริงจังจริงใจในความสัมพันธ์นี้นะ มันมีการจบแล้วไม่มีการกลับมานะคะ แล้วมันก็ยังมีปัญหาอยู่ต่อนะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ และสุดท้ายมันก็จบลงจริงๆนะคะ จบลงแบบว่าจบสิ้นกันไปเลยนะ จบแบบไม่มีการคุยกันเลยจะมีการบล็อกกันไป เนาะ มีการบล็อกกันไป มีการนิ่งเงียบกันไปเลยนะ เนี่ย อันนี้ก็หมายถึงมีการปิดกั้นนะคะหรือการบล็อกกันไปเลยนะ อันนี้คือเรื่องราวความรักในอดีตของคุณที่ผ่านมานะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วความรักของคุณนับจากนี้ไป ความรักของคุณนับจากนี้ไปจะเป็นเช่นไรบ้างนะ นับจากวันนี้ตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปนี้ความรักครั้งใหม่ของคุณนะ ได้ไพ่เฮโรแฟนต์ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลังจากคุณผิดหวังเสียใจอย่างหนักมาเนี่ย มีการบล็อกกันมีการเลิกคุยกันไป คุณก็กลับมาอยู่กับตัวคุณเองนะ กลับมาใช้เวลากับตัวเอง กลับมาดูแลเยียวยาหัวใจตัวเองนะ คุณยังคงเข็ด <coughs> นะคะ คุณยังคงเข็ดกับการที่จะมีใครเข้ามาหรือเข็ดกับการที่จะมีรักครั้งใหม่ คุณมีความระแวง คุณมีความไม่ไว้ใจแล้ว เพราะว่าครั้งที่ผ่านมาเป็นความเจ็บปวดที่เขาเรียกเจ็บเจียนตายเลยในเรื่องของในเรื่องของความรู้สึกเนาะ และไพ่คิงถ้วยนะคะ ความรักครั้งใหม่ของคุณ คนคนนี้จะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะ เป็นคนที่อายุมากกว่า หรือถ้าเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ ขออนุญาตทานน้ำนะคะ เขาจะเป็นคนที่จิตใจดีนะ เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่รอบรู้ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มีเซนส์ที่ค่อนข้างดีทีเดียวเนาะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเหตุผล ซึ่งจะต่างจากรักครั้งเก่าของคุณ หรือคนรักในอดีตของคุณนะ เขาจะเข้ามาเนี่ยทำให้คุณยอมเปิดใจ ทำให้คุณได้ลืมเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาได้ ด้วยความอ่อนโยน ด้วยความสุภาพ ด้วยความใจเย็นนะ แล้วเวลาคุณเจอเขาหรือเวลาคุณที่เวลาที่คุณได้อยู่ใกล้เขาเนี่ย คุณจะรับรู้ได้นะคะ ถึงความอบอุ่น รับรู้ได้ถึงความสบายใจ รับรู้ได้ถึงความ <coughs> ถึงความห่วงใยที่เขามีให้กับคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่ารักครั้งใหม่ของคุณ คนที่เข้ามาคนนี้นะคะ จะเป็นรักที่ยั่งยืนยาวนานสำหรับคุณหรือไม่นะ คุณตัวเขาเองเขาก็อาจจะเคยผ่านความเจ็บปวดเสียใจในเรื่องความรักมาด้วยเช่นกันนะคะ ได้ไพ่สามถ้วย <coughs> เขาเรียกว่าทั้งคุณและเขาต่างคนต่างมีอดีตในเรื่องความรักมาก่อน ต่างคนต่างเคยจบความสัมพันธ์ในเรื่องราวในอดีตมาก่อนนะ เขาเรียกว่าทั้งคู่ก็เคยเคยผ่านเรื่องราวรักสามเศร้ามาก่อน ได้ไพ่เจ็ดถ้วย ได้ไพ่เด็กถ้วย จะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีสำหรับคุณ แล้วก็จะเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะดี เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ ถึงแม้คุณกับเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างต่างกันอยู่ก็ตามนะ แต่ดูแล้วจะเป็นในเรื่องของระยะทางที่ห่างไกลกันด้วยนะ ระยะทางที่ห่างไกลกันอยู่กันคนละที่ หรือจะเป็นความรักที่มีวัยที่ต่างกันนะ แต่ก็ไม่ใช่ประเด็น ไม่ใช่เป็นปัญหาสำหรับในเรื่องความรัก ไม่ว่าระยะทางจะไกลกันแค่ไหนนะ ไม่ใช่อุปสรรคนะคะ หรือแม้แต่อายุจะต่างกันวัยจะต่างกัน ก็ไม่ใช่เป็นประเด็นนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าแล้วหน้าตาความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นเช่นไร ได้ไพ่ ควีนเหรียญ ได้ไพ่ Emperor ได้ไพ่เจ็ดดาบ ได้ไพ่สี่ไม้ แล้วก็ได้ไพ่ Wheel of Fortune นะ การมาเจอกันระหว่างคุณและเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นเรื่องของพรหมลิขิตที่นำพาให้คุณและเขาได้มาเจอมาเจอกันนะคะ ได้มาพบรักกัน ได้มาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่กัน แล้วก็เป็นรักครั้งใหม่ของกันและกัน เป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างดี นะ โอเค ถึงแม้คุณอาจจะมีความหวาดระแวงอยู่บ้างนะ แต่คุณก็พร้อมที่จะก้าวออกมา คุณก็พร้อมที่จะเปิดใจ คุณก็พร้อมที่จะเรียนรู้เขา นะ ด้วยด้วยกำหนดแห่งโชคชะตา ที่ได้กำหนดไว้แล้วนะคะ ถึงเวลาที่คุณกับเขาจะต้องได้มาเจอกัน นะ หลังจากที่ต่างคนต่างอาจจะต้องไปมีไปมีเรื่องราวอะไรของตัวเองนะ ไปพบกับเรื่องราวอะไรมาต่างๆนานา หรือเขาเรียกว่าไปใช้กรรมกับคู่กรรมที่ผ่านมา จนหมดสิ้น นะคะ ทั้งคุณและเขา สุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากต่างฝ่ายต่างไปใช้กรรมหนี้กรรมในเรื่องความรักในอดีตมาจนหมดสิ้น คุณกับเขาก็จะได้มาเจอกัน ก็เรียกว่าได้ชำระล้างนะคะ เรื่องราวในอดีตจนหมดสิ้นจนจบสิ้น ไม่ได้ติดค้างคากันแล้วนะคะ ทั้งคุณและเขาในเรื่องราวในอดีตของกันและกัน แล้วคุณกับเขาก็จะได้มาเจอกันนะ มาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เป็นความรักที่ จะมาเปลี่ยนโลกทั้งใบให้กับคุณ จะมาเปลี่ยนทัศนคติให้กับคุณ จะมาลบล้างลบล้างเรื่องราวบาดแผลในอดีตของคุณ นะ เพราะฉะนั้นหน้าตาความรักครั้งใหม่ของคุณเป็นความรักที่ค่อนข้างดี ค่อนข้างมีความสดชื่น มีความสดใส แล้วก็มองเห็นในเรื่องของอนาคตร่วมกันด้วย มีโอกาสที่จะได้ลงหลักปักฐานกันด้วยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าความรักครั้งใหม่คนใหม่ของคุณคนนี้นะ เขาเป็นเช่นไร เรามาดูกันเนาะ คนใหม่ของคุณคนนี้นะคะ หน้าตาเขาเป็นเช่นไร เขารักคุณมากแค่ไหน เรามาดูกัน รักครั้งใหม่ของคุณ คนใหม่ของคุณนะ เขาเป็นเช่นไรนะคะ ได้ไพ่เจ็ด ดาบ อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะเคยมีปัญหาความรักที่ผิดหวังเสียใจมาก่อนนะคะ มีอดีตเรื่องราวบาดแผลที่โดนในเรื่องของการทรยศหักหลังเรื่องความรักความไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องของความรักมาก่อนนะ ตัวคุณเองก็เช่นกันนะคะ คุณก็เคยเจอบาดแผลในอดีตความรักมาก่อนเช่นกัน ได้ไพ่สิบถ้วย เมื่อคุณกับเขาได้มาเจอกันนะ คุณก็คือคู่กันและกัน คุณคือคู่แล้วคู่รักแห่งพรหมลิขิต นะคะ โชคชะตานำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันนะ เป็นความรักที่จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการลงตัว มีเกณฑ์ในเรื่องของการสมหวัง นะคะไพ่คนสองคนยืนอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้คือคลื่นลมจากอดีตที่ผ่านมานะคะเจอมรสุมแห่งความรักเจอมรสุมแห่ง แห่งบททดสอบนะหลังจากนั้นคุณทั้งคู่ก็คือจะเยอะจะขึ้นมายืนอยู่บนฝั่ง มองเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะพร้อมความสุขนะคะพร้อมความสุขที่คุณและเขาจะได้มาอยู่เคียงข้างกันตราบนิรันดร์ตราบนานเท่านานได้มาสร้างครอบครัวร่วมกันอย่างความผาด้วยความผาสุกและร่มเย็นเนาะ อันนี้ไพ่ท้ายกองสำหรับชุดนี้นะคะ ได้ไพ่อันนี้นะเป็นคู่รักที่มีความเหมาะสมมีความลงตัวกันมากเลย เป็นคู่รักที่จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป เนาะ จะไม่มีใครปล่อยมือจากใครอีกต่อไปจะไม่มีคำว่าผิดหวังเสียใจไม่มีคำว่าทรยศหักหลังต่อความรัก อีกนะเพราะว่าตะคุณตะคุณทั้งคู่ต่างคนต่างเคยผ่านความเจ็บช้ำอย่างหนักมาก่อน พอมาจับคู่กันอย่างเป็นจึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลงตัว นะคะเป็นความรักที่ลงตัวเป็นความจริงใจที่มีให้แก่กัน นะก็ขอให้คุณได้สมหวังสมความปรารถนาในรักครั้งใหม่ของคุณหน้าตาความรักครั้งใหม่ของคุณเขาคนนี้เป็นคนที่ดีเป็นคนที่รักคุณด้วยความจริงใจ นะคะคุณกำลังจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนที่ใช่ของคุณกับคู่แท้แห่งพรหมลิขิตของคุณโชคชะตานำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันได้มาสมหวังและได้ลงตัวซึ่งกันและกันนะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จดังที่ไพ่ทำนายนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ